ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับเอา ป้องไปนะครับอาสมองสุบอนเดอร์นะครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับหลายนะครับหลายท่านนะครับก็ถามแอดมานะครับว่าแอดเมื่อใดเลขลับวงในสิมาว่าซั่น โอ้ยแอดก็ทาแล้วทาอีกนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นเลขนะครับที่ต้องต้องล่อไหมก็เลยต้อง อ่า สาจะน้อยนึงเนาะนะครับแต่เพื่อความชัวร์ นะครับท่านผู้ชมเนาะ ช้าๆได้พระเล่มงามเป็นว่า นะครับแห้งสาแห้งแม่นเด้ เออนะครับที่ให้ท่านผู้ชม รับชมอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นเลขนะครับวงในนะครับที่แอดนำลง นะครับ หนึ่งสามงวดที่ผ่านมานะครับอืมสามงวดที่ผ่านมานะครับอ่างวดนั้นเพิ่นให้มาหนึ่งห้า งวดวันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมกรานะครับ ไหมาหนึ่งหานะครับงวดนี้ก็ตรงๆนะครับหนึ่งหาเนาะนะครับอืม เลขอย่างแน่ก็กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเนาะ <laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นไหมาหนึ่งหา หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะครับเข้ามาหนึ่งหาเนาะ นะครับงวดนี้เป็นงวดวันคู่ นะครับสิบเจ็ดมกรานะครับหลายคนก็ เล็งไปที่สิบหก นะครับเพิ่นก็ออกมาหนึ่งหาเนาะนะครับ งวด ต่อมานะครับหนึ่งกุมภานะครับ เลขออก ศูนย์เจ็ดนะครับเพิ่นไหมานะครับ เจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นไหมาเจ็ดศูนย์ นะครับก็ถือว่าถือว่าเข่าเนาะนะครับอาจสิบ่ตรงคือหนึ่งหา นะครับแต่ว่าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะครับแต่แอดก็ งวดนี้แอด หูซึกว่าที่ใดเก้าเจ็ดนะครับเลขลางเนาะอ่ะศูนย์เจ็ดในออกเลขบนเนาะนะครับ ในงวดนะครับที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขนะครับเก้าสาม นะครับเพื่อนไหมาเก้าสามเนาะ นะครับกับแอดกับไปได้เก้าสามนะครับแล้วก็เลขดังๆนะครับของ เอ่ออีกอย่างละวัด กุดแห่เนาะนะครับแปดเก้าสามคือกันเนาะ โอ้ <laughs> นะครับแอดกะ สื่อแต่ลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมเก้าสาม ก็เลยนะครับตับแตกอยู่นี่ <laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะบ่ได้กลับเนาะอืมนะครับก็ ใจหายเจ้าของอยู่ดอกอืม นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าแอดก็บ่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับ ก็เฮ็ดจังไดนะครับแอดสิได้แนวทางนะครับมาแล้ว แล้วก็สิให้พี่น้องเฮานะครับได้ถือนะแม่ นะครับถ้าพี่น้องถือแอดก็ ดีใจเด้ นะครับเพราะว่างวดต่อไปแอดสิได้หากินง่ายอ่ะไหม ถ้าให้แล้วนะครับ ลงคลิปแล้วเลขบ่เข้านะครับโอ้ยมันหากินยากได้ท่านผู้ชมเนาะนะครับฉะนั้นก็บ่แม่นว่าอ่าพวกผมเนาะเจ้าของช่อง นะครับให้เลขไปแล้วนะครับกับบ่แม่นว่าสิม่วนเด้ นะครับก็ต้องมามาตามลุ้นนำว่าเลขที่ให้เลขที่ลงใน YouTube ลงในช่องเจ้าของนี่มันสิเข้าบ่ นะครับโอ้ย <laughs> นะครับเมื่อย <laughs> เมื่อยว่ามันมันสิเข้าบ่ไหมถ้าถ้าเลขได้เข้านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเออนะครับ หลายคนนะครับรอรอถ่าเนาะนะครับรอถ่าว่าเมื่อใดวงในสิมานะครับนะครับหลายคนก็จอบอยู่เออแอดก็จอบคือกันนะครับเปิดแต่ไลน์อยู่นะครับเมื่อใดเนาะสิได้มานะครับอ่ามื้อนี้นะครับเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับไอ้นี่ให้เบิ่งนะครับตัวสถิตินะครับที่ ลงไปสามงวดเข้าทั้งสามงวดเนาะนะครับฉะนั้นมื้อนี้ นะครับสีมาเว้า ว่า เลขงวดจะจักหน่อยนะครับได้ตัวใดเนาะนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะ ครับท่านผู้ชมนะครับในส่วนของเลขลับวงในนะครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม นะครับหกสี่นี่นะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับงวดนี้ให้มาสี่หางนะครับท่านผู้ชมเนาะเออนะครับ เก้าสี่เก้าเจ็ด สองสี่สองเจ็ด นะครับ เอ๊ะ ทำแม่งทำแม่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเลขลับวงในงวดนี้เนาะนะครับงวดงวดเมื่อกี้ให้มาเก้าสาม อ่าเลขออก สามเก้า นะครับ งวดนี้ให้มาเก้าสี่เก้าเจ็ด สองสี่สองเจ็ด นะครับแต่มี ขอสังเกตจักหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ ยังงวดวันที่สิบเจ็ด มกรานะครับท่านผู้ชม ตัวแรกที่เขียนให้ ซีแมนหนึ่งห้า นะครับสิบเจ็ดมกราเลยครับท่านผู้ชม เอ่อที่ที่เขียนมาให้สิบเจ็ดมกรานี่เป็นหนึ่งห้า เอ่อวันที่หนึ่ง หนึ่งกุมภานี่เขียนให้เป็นเจ็ดศูนย์ เลขออกศูนย์เจ็ด นะครับงวดวันที่สิบหก กุมภานะครับงวดวันที่สิบหกกุมภา เขียนให้ตัวแรกนี่เก้าสามเลขออกศูนย์อ่าสามเก้าสามเลขออก สามเก้าเนาะนะครับ ฉะนั้นนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ตัวแรก เขียนให้มานะครับเขียนตัวแรกก็คือเก่าซี นะครับท่านผู้ชมเนาะ เออนะครับว่าถ้าเบิ่งนะครับว่างวดนี้งวดที่สี่แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับว่าสีมาบอ นะครับอืม ก็ถามแอดนะครับแอดก็ตอบบ่ได้นะครับว่าสีมาบอเนาะนะครับแต่ว่าสถิติย้อนหลังนะครับสามงวดซ้อน เป็นเครื่องการันตีได้นะครับท่านผู้ชมว่าของเพิ่นมาอีหลี นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับไอ้นี่นะครับสิ่งที่แอดเว้าแล้วก็นำเสนออยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเนาะเอ่อแอดนะครับ กับบ่ฮู้นะครับกับบ่มีไผฮู้นะครับว่าเลขสิออกตัวใด นะครับแต่ฉะนั้นท่านผู้ชมเบิ่งแล้วเนาะก็ใส่ดุลพินิจนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมว่า ตัวเลขทั้งสี่ตัวนี้งวดจักหน่อยนี่วันที่หนึ่งนี่ เป็นไปได้บ่มันสิมาบ่ นะครับอืม นะครับจะได้ก็ฝากไว้นะครับเนาะนะครับพี่น้องเฮาเนาะนะครับฝากไว้นะครับว่าเอ่อในวันที่หนึ่งนี่นะครับถ้ามั่นใจ สี่ทุ่มแอดก็บ่ว่า นะครับถ้าบ่มั่นใจก็ ผ่านนะครับท่านผู้ชมเนาะมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะนะครับเว้าให้กำลังใจกันนี่โอ้แต่ว่า เลขที่มักนี่ สองเจ็ดนี่ก็ยังโอเคอยู่นะครับเลขทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ในเลขกำลังวันทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเลขกำลังวันนี่มันจะมี เอ่อเอ่อ เดี๋ยวจะเข้านะครับ เลขกำลังวันเนาะนะครับถ้าถ้าให้เบิ่งเนาะประกอบกับการที่เพื่อนให้มานะครับว่ามันสิเข้ากันบ่นะแม่ท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดสิเขียนให้เบิ่งเนาะนะครับว่า เลขที่ลับวงในตัวนี้กับที่อ่าเพื่อน ให้มานะครับงวดนี้เลขออกวันจันทร์เนาะนะครับแอดก็ลงหลายเทื่อแล้วเนาะนะครับหก เจ็ด สาม เก้าศูนย์สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
ลงน้ำ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ นะครับนี่นี่เป็นเลขกำลังวันนะครับเลขออกวันจันทร์เนาะ ฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ ถ้าเพื่อนว่าเก่านะครับก็มาอยู่นะครับเก่ากับสี่ นะครับ อ่าสองกับเจ็ด นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าเข้าทางอยู่นะครับอ่ามา มันมีอย่างเก่าสี่เก่าสี่เก่าเจ็ดนะครับอืมแล้วก็ สองสี่นะครับสองสี่ นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอืม แอดก็เบื้องนำเนาะนะครับก็ถือว่าอยู่ในเลขกำลังวันทั้งหมดสุโต นะครับอืมเป็นนารุ่นนะครับท่านท่านผู้ชมเนาะงวดที่สี่นี่นารุ่น นะครับอืมนะครับสี่หางไปกลับกับแปด อืม นะครับก็อย่าอย่าอย่าเฮ็ดคือแอดงวดที่ผ่านมาเด้อ นะครับกลับน้ำแน่เดี๋ยวสิตับแตก เออ <laughs> นะครับจังไดเฮาซื้อร้อยหนึ่งนี่เฮาก็หมดอยู่แล้วแม่นบ่ท่านผู้ชม อืม ไปอย่างเดียวในร้อยหนึ่ง ถ้าเฮาสิกลับมาอีกร้อยหนึ่ง อ่าจังไดเฮาก็ต้องเสียไหม เออเนาะไอ้นี่ก็ฝากไว้เนาะนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับเพราะว่าแอดก็ ตอนแรกก็บ่มั่นใจนะครับแต่ว่ามันเข้ามาสามงวดแล้วนะนะนะครับฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขนะครับที่แอดนำเสนอนี่เป็นแนวทางนะครับเสื้อกระจัดบ่เสื้อกระพานนะครับครับกะ ถ่ายสุดสุดท้ายนี่นะครับในงวดวันที่หนึ่งนี่เนาะขอให้พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนเด้อนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับช่องของบ่าวที่นะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจแอดน้ำแน่เด้อแอดผู้ให้นะครับ ให้กำลังใจแน่เด้อเห็นแต่ว่าผู้ให้ก็จะแนมขามเด้ เออเบิ่งผู้ให้ถ้า ซ้ำสิได้พอผู้เพิ่นรอๆเนาะอืมนะครับครับกะ ถ่ายสุดสุดท้ายนี่นะครับก็ให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานนะครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
มีที่บอกก็ไปแล้ว